สวัสดีค่ะ ป้านุชนะคะ วันนี้เราก็มาต่อเรื่องการนวดไทยประสบการณ์ของป้านุชที่ มีประสบการณ์ไปเรียนนวดไทยที่เมืองไทยนะคะ แต่ก่อนที่ป้านุชไปเรียนจบนะก่อนที่จะไปเรียนจบก็ได้มีโอกาส ไปลองนวดไทยกับ เพื่อนหรือพี่คนไทยนะคะ ที่แถว กรุงเทพนะคะ แถวย่านสุขุมวิท คุณเคยเป็นไหม ประสบการณ์อันนี้ประสบการณ์ของป้านุชนะเลยอยากมาถามว่า มีเพื่อนๆคนไหนที่ไปเดินแถวย่านที่มีคนนวดไทย โดยเฉพาะย่านสุขุมวิท ย่านที่แบบมีนักท่องเที่ยวเดินเยอะๆ แล้วเราอยากโดนนวดไทย แล้วคนไทยด้วยกันเนี่ย ดูถูกเรา ดูถูกในข้อนี้ก็คือแบบเขามองตั้งแต่หัวยันเท้านะคะ มองตั้งแต่หัวยันเท้า แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่นวดคนไทยเขานวดเฉพาะแค่คนต่างชาติ อ่ะ เราก็บอก ได้ไง ฉันมา จ่ายเงิน อยากให้นวดหน่อยเพราะว่าปวดหลังปวดคอ แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเราไปเรียนนวดไทยมาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ความที่เราอยากรู้นะคะ การที่เราจะมาเป็นหมอนวดแผนโบราณที่ดีได้เนี่ย คุณต้องมีประสบการณ์ก่อน ถ้าคุณไม่ได้มีประสบการณ์แล้วเนี่ย คุณก็จะไม่รู้ว่า เราเนี่ยจะไปขายความสามารถของเราอะกับคนอื่น หรือลูกค้าในอนาคตหรือจะทำธุรกิจ โดยการนวดไทยเนี่ยยังไง ป้านุชก็เลยอยากไปลองนวดนะคะ เพราะว่าวันแรก2วันแรกเนี่ยป้านุชไปที่โรงเรียนถูกไหมคะ แล้วก็มีการแนะนำตัวเอง มีการสอนในการวางมือวางท่าก็แค่ช่วงเบสิกพื้นฐาน พอเรามีเวลาเราก็เอ๊ะ เราอยากรู้อยากโดนแบบเต็มๆสักชั่วโมงนึงก็ยังดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยมีโอกาสได้เดินไปแถวสุขุมวิท ก็เดินผ่านไปก็มีน้อง เด็กหน้าละอ่อนนะคะวัยรุ่นนะคะ ก็แต่งตัวอย่างที่เห็นนะคะใส่ผ้าถุง นั่งเล่นมือถืออยู่ แล้วก็บอกน้องคะว่างไหมพี่อยากนวดสักชั่วโมงนึงก็อย่างที่บอกค่ะต้องก็มองตั้งหัวยันเท้า เขาบอกไม่นวดนวดแต่คนต่างชาติ เหมือนแบบ ว้าวมีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรประมาณนี้ แต่ความที่เราก็ต่อล้อต่อเถียงกับเด็กกันอยู่นะคะคุณป้าคนหนึ่งเขาก็ลงมาพอดีจาก ข้างบนเขาบอกอ้าวจะมานวดเหรอมามาเดี๋ยวป้านวดให้เดี๋ยวป้านวดให้ ในความที่เราก็เริ่มโกรธและเริ่มพลังงานไม่ดีกับสถานที่นี้แล้วเราก็เลยบอกไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปหาร้านอื่นนวดก็ได้ก็ประมาณนี้นะคะ เรารู้สึกว่า คนไทยอ่ะดูถูกคนไทยด้วยกัน นะคะ จริงๆแล้วคนไทยอ่ะจ่ายเงินเร็วและจ่ายเงินง่ายกว่าฝรั่งอีกนะคะ กว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติ อันนี้แล้วแต่บางคนนะนี่สำหรับประสบการณ์ของป้านุชนะ เพราะว่าการที่คุณได้ประสบการณ์เนี่ย เราจะได้เรียนรู้และเข้าใจในการนวดในการพูดกับลูกค้าของเราและความรู้สึกอ๋อ ถ้าเราโดนนวดมันจะเป็นอย่างนี้นะถ้าเราไปเรียนเนี่ยเราจะได้ทักษะเราจะได้มีคำถามกับอาจารย์ด้วยเข้าใจไหมคะก็ประมาณนั้นป้านุชก็เลยก็ไปอีกซอยหนึ่งรู้สึกจะเป็นสุขุมวิทซอย8เหมือนเดิมค่ะเดินเข้าไปร้านนี้ติดแอร์นะคะไอ้ร้านแรกเนี่ยอยู่ข้างบนแล้วก็ไม่รู้ข้างบนหน้าตาเป็นไง ร้านนี้ติดแอร์สุขุมวิทซอย8นะคะเป็นกระจกก็เดินเข้าไปพนักงานต้อนรับอย่างดีสวัสดีค่ะ พี่มาทำอะไรคะเราก็บอกอ๋ออยากมานวดค่ะอยากนวดสักชั่วโมงนึงอะไรอย่างนี้บอกโอ้ได้ได้ได้ค่ะก็พาไปข้างในนะคะก็ไปเจอพี่คนหนึ่งพี่หรือน้องดูไม่เห็น นะคะน่าจะเป็นพี่แหละเขาก็พาเราขึ้นไปข้างบนอันนี้ประสบการณ์ครั้งแรกนะประสบการณ์ป้านุชครั้งแรกที่โดนนวดไทยที่ประเทศไทยและที่กรุงเทพสุขุมวิทซอย8ก็ขึ้นไป ห้องมันก็มืดๆนะคะห้องมันก็มืดๆแล้วเหมือนคล้ายๆคอกหมูอ่ะคุณเคยเห็นไหมคอกหมู ก็เข้าไปก็จะเป็นเตียงเล็กๆเป็นแยกแยกแยกนะคะแล้วก็บางทีมันก็จะมีม่านเราก็แบบโอ้ นี่เหลือการแต่งห้องนวดไทยอะไรประมาณนี้เหมือนเป็นคอกเป็นคอกเป็นคอก เขาให้ป้านุชนอน นะคะก็ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรนะคะเขาก็ให้เรานอนเพราะชั่วโมงเดียวเขาให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือเปล่าเขาก็ไม่ได้ให้เราเปลี่ยนก็ป้านุชก็ใส่กางเกงขายาวนะคะใส่เสื้อยืดพอดีก็เดินเข้าไป เขาก็ให้นอนเขาถามปวดตรงไหนคะเขาบอกอ๋อปวดตรงหลังค่ะปวดตรงแขนค่ะอะไรแค่นี้เราก็ กลัวก็กลัวนะคะครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกไปเสียความบริสุทธิ์กับพี่หมอป้าหมอเมืองกรุงเทพ เขาก็เริ่มนวดตั้งแต่เท้า ขา หลังขึ้นมา เขายังชั่วหน่อยใช้ได้ใช้ได้นะคะเขาก็ถามมาจากไหนเหรออันนี้เคยนวดไหมก็คุยปกติเขาก็ถามคำแล้วก็ตอบคำแต่เรานี่ประมาณเข้าใจไหมคะ จนมีความรู้สึกว่าเขาเริ่ม เหยียบหลังเรา เหยียบหลัง นะคะเพราะเขาใช้ไอ้ข้อเนี่ยเป็นการถ้าเป็นบางสปาที่นี่นะคะหรือที่เมืองไทยที่ป้านุชไปมีประสบการณ์บ่อยมากขึ้นกลับบ้านก็ไปนวดนะคะก็จะมีเชือกถูกไหมคะแล้วก็ยืนโยกไปไปโยกกันมาแต่ที่นี่เขาจะเหมือนคล้ายๆเป็นข้อมันก็แบบเขาก็จับราวตรงเนี้ยเขาก็เดินเดินเดินที่จับความรู้สึกนะคะไม่งั้นเราจะเอาอะไรจับถูกไหมเขาก็เดินก็ขึ้นมาตรงก้นเราพอขึ้นก้นเราก็มาโดนหลังเราพอมาดังหลังเราปุ๊บมันก็จะเป็นแกนกลางหลังก็คือ เขาเรียกกระดูกสันหลังภาษาอังกฤษ spine เราก็รู้สึกแบบอุ๊ย โอ้ยเขาจะเดินเหยียบกระดูกสันหลังเราเลยหรือเปล่า อย่าลืมนะคะป้านุชจบในด้านของสปามา แล้วก็เราเรียนเกี่ยวกับนวดน้ำมัน นวดอโรมาติก พวกนี้มาแล้วนะคะพวกน้ำมันหอมระเหย แล้วก็เรียนเกี่ยวกับพวก anatomy ร่างกายมนุษย์มาได้สักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ พอเรามาเจอหมอนวดไทยใช้เท้าเหยียบ กลางแกนหลังเราช่วงลัมบ้าช่วงสะโพกกับกระดูกสลักเพชรนะคะป้านุช ตัวแข็งขึ้นมาเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย เรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยเข้าใจไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยป้านุชก็เลยบอกว่าคุณคะ ขอร้องอย่าเหยียบหลัง ใช้มือหรือใช้เข่าแทนได้ไหมคะ เขาก็บอกโอ้โหเห็นแข็งเห็นหลังคุณแข็งอะไรประมาณนี้บอกไม่เป็นไรค่ะชั่วโมงเดียวขอแค่มือหรือเข่าก็ได้ค่ะ ก็ใช้มือใช้ศอกใช้เข่าอย่างน้อยเราก็รู้สึกว่า เขาไม่ได้ลงตัวน้ำหนักทั้งน้ำหนักและอย่างเราครั้งแรกเข้าใจไหมคะเราความปลอดภัยความรู้ด้าน การใช้ท่าทางหรือการใช้วางฝ่าเท้าบนหลังคนอ่ะ มันปลอดภัยแค่ไหน ป้านุชก็เลยขอความปลอดภัยไว้ก่อนก็เลยบอกว่าขอโทษนะคะอย่าเหยียบหลัง แต่แล้วเขาก็ดีใจที่ว่าเขาทำในสิ่งที่เราขอร้องเขา ภายใน1 ชั่วโมงเราก็รู้สึกดีนะเราก็ผ่อนคลายเขาก็จับคอจับแขนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะคะแล้วพอมันก็มืดๆเราก็แบบปิดตาตลอดใช้ความรู้สึกล้วนๆนะคะ จะรู้สึกเราชอบแล้วก็บอกว่า คุณคะคุณมีเวลาเพิ่มไหมอยากได้นวดฝ่าเท้า แล้วก็ใช้ลูกประคบ เพราะเขาจะมีเมนูนวดฝ่าเท้าแล้วใช้ลูกประคบนะคะตอนนั้นป้านุชจ่ายเท่าไหร่1,200มั้ง1,200หรือ1,500รวมสองอย่างนะสองอย่างนะนวดน้ำมันนวดไทยชั่วโมงหนึ่งแล้วก็นวดเท้าอีกชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณพันรวมทิป1,500 1,500 บาท ไม่แพงนะก็ไม่แพงนะคะถ้าเปรียบเทียบกับราคาที่นี่นะตอนนั้นไม่แพง เขาบอกอ๋อว่างๆค่ะเดี๋ยวขอลงไปเช็คเจ้าหน้าที่ด้านล่างหรือว่าก่อนว่าได้มีลูกค้าเปล่าสรุปเขาก็ไม่มีลูกค้า เขาก็นวดป้านุชต่อก็พาป้านุชลงมาข้างล่างนะคะก็ฝรั่งนั่งกันเต็มเลยนั่งล้อมวงกันพูดง่ายๆนั่งล้อมวงกันเราก็นั่งเหมือนเดิมก็นั่งใช้สติใช้ความรู้สึกใช้ความสัมผัสกับว่าเขาทำอะไรก่อนอะไรยังไงก่อนแล้วก็ลูบประคบตามอะไรประมาณนี้ก็รู้สึก happy นะคะ happy กับร้านนี้มากเลยรู้สึก ท่าทาง เราจะชอบในการด้านบริการด้าน นวดไทย นะคะเพราะรู้สึกว่า มันมีความแตกต่างจากการนวดน้ำมันนวดบนโต๊ะอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าอย่างน้อยหนึ่งร่างกายเราตัวเราไม่เหนียวนะคะที่รู้แน่ๆเลยร่างกายเราไม่มีน้ำมันเหนียวเหนียวต้องไปล้างออกหรือไปเช็ดออกอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือประสบการณ์ ครั้งแรกของมนุษย์ที่ได้รับ บริการจากคนนวดไทยที่เป็นคนไทยด้วยกันที่กรุงเทพตอนที่ป้านุช ตัดสินใจไปเรียนนวดไทยเริ่มประสบการณ์ครั้งแรก ก็มีความประทับใจค่อนข้างเยอะจากร้านที่สองเพราะว่าร้านแรกน่ะเขาบอกเขาไม่นวดคนไทยเขาจะนวดเฉพาะแค่คนต่างชาติ กลับกลาย อันนี้ป้านุชได้เรียนรู้อย่างนะคะว่าคนเราน่ะ ถ้าคุณจะยึดอาชีพเนี้ย ถ้าคุณไม่ชอบที่จะทำงานด้านบริการ คุณอย่ามาทำ ถ้าคุณไม่ชอบที่จะจับร่างกายโดยเฉพาะเท้าคน งานนี้ไม่ใช่งานของคุณ 3 ถ้าคุณไม่รู้จักมี communication หรือบทสนทนาที่ดีกับลูกค้า งานนี้งานด้านบริการไม่ใช่งานของคุณ 4 ถ้าคุณเหยียดคนด้วยการแต่งตัว หรือคุณจะทำกับคนที่คุณชอบเท่านั้น งานด้านบริการไม่ใช่งานของคุณ นะคะ ไม่ใช่เลย 4 ข้อหลักๆ คุณเอาไปคิดถ้าคุณจะมายึดอาชีพในเรื่องของด้านบริการ ถ้าคุณไม่มี4ข้อนี้คุณไม่ต้องทำคุณไปนั่งออฟฟิศนั่งอยู่ในกล่องกำแพง ไม่ใช่ไม่ดีนะดี แต่ถ้าคุณจะมาทำงานด้านบริการเนี่ยมันต้องมี มนุษยสัมพันธ์ มีการสนทนา มีการยิ้ม มีการต้อนรับนะคะ แล้วคุณก็ต้องชอบในสิ่งที่คุณทำนะคะ ยินดีที่จะให้บริการ แม้กระทั่งว่าคำพูด นะคะคำพูดที่จะพูดออกไป หรือว่างานที่เราคุณจะทำไปก็คือการนวดหรืออะไรแล้วแต่ที่คุณจะนำเสนอกับลูกค้านั้นๆนะคะ เพราะเลยตอนป้านุชทำงานเครื่องสำอางเนี่ย บริษัทเครื่องสำอางแต่ละยี่ห้อเนี่ยป้านุชจะซึมซับมาทีละอย่างมาทีละอย่างมาทีละอย่างนะคะเพราะเราทำงานด้านบริการ โดยเฉพาะบริษัทสุดท้ายเขาจะเน้นในเรื่องของการบริการค่อนข้างสูงนะคะบริการก็คือ ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้านะคะ ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า ลูกค้าผิดลูกค้าที่แย่ก็เยอะนะคะ ลูกค้าที่แย่ลูกค้าที่แย่ก็เยอะนะคะเขาจะสอนว่าถ้าเกิดคุณไม่มี smile your heart นะคะหัวใจที่รู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกอยากจะให้บริการ งานด้านนี้คุณก็ทำไม่ได้ คำพูดนะคะถ้าคุณพูดแบบว่า พูดจะเอาแต่เงินเขาพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ทำงานนี้ไม่ได้ เพราะว่าการทำงานเรื่องขายสินค้าเนี่ยคุณก็ต้องรู้จักศึกษาสินค้า ไม่งั้นก็จะมีการส่งพนักงานไป train ไปฝึกเรียนพวกสินค้า product ก็เหมือนการเรียนนวดไทย คุณต้องรู้จักพื้นฐานก่อนว่าการนวดไทยนะพื้นฐานคืออะไร ต้นตอมาจากอะไร แล้วทำไมนวดไทยเกิดมาเป็นจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่าหมอนวดแผนโบราณ มันมีประวัติของเขามาเข้าใจไหมคะเราต้องเรียนรู้ เพราะคุณรู้ไหมเวลาที่ป้านุชมาสอนเด็กฝรั่งที่นี่นะคะ เขาก็บางคนเขาใส่ใจคำถามมากกว่าเด็กนักเรียนไทย ตั้งเยอะ ฉะนั้นป้านุชเนี่ยมาในจุดของเป็นอาจารย์เนี่ย ระยะหนึ่งนะคะป้านุชก็ค่อนข้างที่จะศึกษาเข้าไปลุยศึกษาแล้วก็ศึกษาจากอาจารย์ฝรั่งที่ได้ประสบการณ์มานะคะ อาจารย์ที่เป็นคนไทยที่เป็นเพื่อนกันที่นี่นะคะก็คุยกัน นะคะนวดไทยมีประวัตินะคะประวัติที่เป็น traditional นะคะมาตรฐานตั้งสมัยไหนสมัยไหนใช่ไหมคะแต่วันนี้ป้านุชมาเล่าเรื่องของประสบการณ์ของป้านุชได้รู้ว่า อ๋อนวดไทยมันรู้สึกแบบนี้ เดี๋ยวฉันเวลาที่ฉันไปเรียน ฉันจะต้องเจอแบบนี้แบบนี้ แล้วถ้าเกิดฉันมีคำถาม ระหว่างที่ฉันไปได้รับมาเป็นลูกค้ามา แล้วตอนนี้ฉันจะมาเป็นนักเรียน แล้วในอนาคตฉันก็จะไปทำงานที่ต่างประเทศ ฉันต้องนำเสนอและความรู้และประสบการณ์ที่เราเรียนณช่วงนี้ที่เรากลับมาบ้านมาเรียนเนี่ย เราจะมีอะไรต่อยอดไปในอนาคต ก่อนที่ป้านุชจะไปเปิดร้าน นี่คือประสบการณ์นะคะว่า ถ้าคุณอยากจะมาเป็นหมอนวดไทย คุณต้องถามตัวเองก่อน นะคะว่าคุณชอบงานนี้เพราะอะไร อยากช่วยเหลือคน อยากได้เงิน หรืออยากนวด เพราะว่าอยากหาเงินไปทำงาน มันมีหลายประเด็นนะคะว่ามีคนหลายๆคนทำงานอาชีพเนี้ยเพราะแค่อยากได้เงิน นะคะที่เขาเรียกว่าเมตตา นะคะเพราะว่า หมอนวดแผนโบราณทุกคนอาจารย์ที่เขาสอนนะคะ ช่วงที่ป้านุชเรียนอยู่เขาบอกว่า จรรยาบรรณแพทย์ จรรยาบรรณแพทย์เขาจะเป็นสมุดมานะคะเราก็ต้องมีการสวดมนต์ การบูชาพ่อปู่นะคะพ่อปู่ชีวโกใช่ไหมคะนั่งสมาธิจิตต้องสงบนะคะมันจะมีหลายแตกแยกขนาดว่าทำไมเราจะต้องทำ สองสามสิ่งนี้นะคะในเรื่องของการทำสมาธิ เพราะถ้าคุณไม่มีสมาธิเนี่ย จิตคุณก็จะไม่เปิด พลังงานคุณก็ไม่เกิดขึ้น มันมีหลายขั้นตอนนะคะ ก็เดี๋ยวป้านุชจะ ลองทยอยใส่เข้ามาในเรื่องของด้านของนวดไทยแล้วนะคะ ในด้านของธุรกิจนวดไทย เพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้จักเบื้องต้นแล้วก็พื้นฐาน นะคะ แล้วก็พูดด้วยจากประสบการณ์ของตัวเองที่ ทำงานอยู่ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะคะ ลูกค้า อยู่กันมาถึง 15-16 ปี เขาก็ยังตามป้านุชอยู่นะคะป้านุชมีอาชีพนวดไทยในตั้งแต่ปี 2006 นะคะ จนถึงณปัจจุบัน ก็เอาอย่างนี้ดีกว่าว่า ป้านุชทำธุรกิจนี้ได้นานขนาดนี้ เพราะสาเหตุอะไร เพราะอะไร โอเคไหมคะ เดี๋ยวเรามาติดตามคลิปถัดไปว่าการนวดไทยที่ป้านุชพูดเนี่ย จรรยาบรรณแพทย์ คุณต้องมีอะไรบ้าง แล้วตอนที่ป้านุชจบเรียนที่กรุงเทพที่เมืองไทย แล้วทำไมถึงไปเรียนกับอาจารย์ต่างชาติ ที่เป็นคลินิกที่ป้านุชได้ไปเรียนแล้วก็ไปทำงานร่วมเป็นทีมกับเขานะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์แท้ๆให้ฟังเลย โอเคนะคะ ฝากติดตามช่องนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ผู้หญิงวัยทองนะคะ สามีต่างชาติก็คลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ enjoy summer นะคะ summer มาแล้ว เดี๋ยวป้านุชขอตัวไปตากแดดก่อน ตอนนี้อยู่ข้างล่าง โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บาย